สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูลักษณะมือนะครับของคนที่มีอยู่มีกิน เดี๋ยวว่าบั้นปลายชีวิตไม่ลำบากนั่นแหละ ไม่ลำบากอัตคัดขัดสนไม่ยากจนไม่ได้ไปขอใครกินนะครับ ก็เรียกว่าพออยู่พอกินนั่นแหละครับ สิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้หมายถึงความสุขในบั้นปลายชีวิตนะครับ มือนี้ก็จัดอยู่ในที่ว่ามีชีวิตความสุขในบั้นปลายของชีวิตที่ดี ดีตรงไหนยังไงคือ อย่างแรกๆเนี่ยหน้าที่การงานก็ถือว่าดี นะครับทำงานอยู่ในองค์กรรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งในประเทศไทย ดูสังเกตสีผิวของมือครับมันจะมีลักษณะเลือดฝาด นะครับเลือดฝาดอมชมพู นะครับแม้ว่าตัวผิวมือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเนียนดูเรียบอะไรมากมายแต่ก็จัดอยู่นี้ถือว่าดีนะครับนี่คือลักษณะเนินที่มันกว้าง ทุกเนินนะครับอย่างเนินพฤหัสเนี่ยก็ดีนะครับเนินเสาก็ไม่แคบนะเห็นไหมเนินเสาเนี่ย ไม่ได้ยุบไม่ได้แฟบไม่ได้แบนลงนะครับมันเต็มเนี่ยเนินเสาเต็มเนินพฤหัสเนินพุธก็ ก็ถือว่าเต็มดีนะครับเรียกว่าเนินทุกเนินข้างบนสีเนินข้างบนเนี่ยและก็ข้างล่างเนี่ย ความสมบูรณ์นะ มันดีเพียงแต่จุดนี้อาจจะยุบยุบเสียหน่อยเท่านั้นแหละเนี่ย มันก็ดีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ้างแต่โดยรวมแล้วกำลังพูดว่าลักษณะมือที่เต็มไม่ยุบไม่แบนไม่สาบหยาบกระด้างมากจนเกินไปนะครับและสีผิวที่ดูสดใสมีเลือดฝาดนะครับหนึ่งจุดสองจุดแล้วจุดที่สามก็คือเส้นนะครับเส้นต่างๆในมือนะมือนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้มาดูในลักษณะของเส้นนะครับมันก็ต้องดูประกอบกันที่ไปที่มาทั้งเนินและเส้นนั่นแหละ ดูแนวเส้นชีวิตนะครับชีวิตหมายถึงการเป็นอยู่การดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยมีลมหายใจอยู่เนี่ย เส้นก็สดใสนะเส้นลึกชัดดีนะครับหมายถึงสุขภาพโดยรวมก็ถือว่าดี ไม่มีอะไรมาชนมาทำให้เจ็บป่วยหนักล้มหายตายจากก่อนวัยอันควรนะครับมีบาดเจ็บ จุดเสียอยู่นะไปดูจุดเสียในเส้นชีวิต แต่จุดที่มันเสียมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเจ้าของมือโดยตรง แต่มันจะเกี่ยวในด้านของความรู้สึกนะ อย่างเส้นสีส้มนี่แหละนี่คืออยากให้ดูเส้นสีส้มมันเป็นเส้นขนานเส้นชีวิต เส้นลักษณะแบบนี้จะให้คุณนะครับไม่ได้ให้โทษให้โชคในลักษณะของการเงินซะมากกว่าแต่มันจะมีจุดเสียอยู่จุดนี้ ที่เป็นลักษณะเป็นเกาะ เกาะรูเรียว มันเลยบวกประสานเป็นทั้งเส้นโชค คือตำแหน่งนี้ขีดตรงๆมันก็คือเส้นเส้นลาภ นะเป็นเส้นโชคเส้นลาภแต่ทีนี้มันโค้งขึ้นมามันเป็นลักษณะเป็นเกาะนะครับ มันเลยเข้าข่ายเป็นลักษณะเป็นเกาะในส่วนนี้เนี่ย จุดที่มันโค้งกันขึ้นมาเนี่ย เส้นนี้มันเลยบอกเรื่องราวว่าสิ่งที่จะได้มา เป็นโชคเป็นลาภมันมาพร้อมคราบน้ำตาและความเสียใจนะครับ ถ้าเป็นแฟนป่วย ก็จะใช้ระยะเวลารักษานาน กว่าจะ สิ้นชีวิตไปนะครับเพราะในถ้าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งก่อนนี้ป่วยก็ป่วยหลายปีครับป่วย ป่วยนานหลายปี พอเสียชีวิตลง ก็ได้เงินประกันบ้างสิ่งที่เป็นมรดกหลงเหลือไว้ให้บ้างอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเพราะมันจะมีเส้นตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยในเนินหลักฐานเนี่ย เนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดี แต่จุดเสียก็คือเนี่ยจุดที่มันเป็นลักษณะ เป็นก่อรูเรียวแล้วบวกในตำแหน่ง เนินโรคนี้ด้วยนะครับตัวที่มาตัดมาเป็นลักษณะก็คือหนี้เป็นหนี้เป็นสินการผ่อนบ้านผ่อนที่อยู่ มันมีหนี้ที่ต้องผ่อนอยู่บางอย่างนั่นแหละ จุดดีล่ะก็คือแนวของวาสนามันมันยาวอยู่นะครับออกมาจากเส้นธุรกิจหมายถึงงานที่ทำเนี่ย มันเกี่ยวกับการด้านบริหารเพราะเจ้าของมือก็ถือว่าจัดอยู่ในตำแหน่งเป็นระดับหัวหน้า ในองค์กรรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง มือนี้ดูไว้นานแล้วตั้งแต่เริ่มดูแรกๆเมื่อห้าปีก่อนที่แล้วนู่นนะครับนี่ครับเส้นโชคเส้นโอกาสเส้นรับมรดกเนี่ย เส้นตัวนี้นะแล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นโชค ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ และเส้นอาทิตย์สวยนะเส้นอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นเส้นที่ มีน้ำหนักที่สวยเป็นลักษณะตัววีเส้นมีความโค้งความอ่อนนะครับ หมายถึงเจ้าของมือจะต้องได้รับงานที่มันมีความสำคัญมีความละเอียดอ่อน ในการทำงาน และตำแหน่งที่เส้นอาทิตย์ขึ้นมันก็อยู่ในตำแหน่งเนินยานมันพูดถึงองค์ความรู้ความสามารถในเจ้าของมือนี้มีเต็มเปี่ยมความรู้นะครับ พัฒนาตนเองได้ เพราะมันก็ออกอยู่บนเส้นสมองด้วยนั่นแหละ มีเส้นรุ่งเรืองตัดลงมานี่ก็คือจุดนี้นะครับมันเลยเป็นกากบาทนะนี่มันมองได้เป็นกากบาทได้ไหมได้ ดีไหมกดดันภาระไหมมี เครียดไหมเครียด วาสนาส่วนนี้ก็เป็นร้อนใจเข้ามาเนี่ยบวกส่วนนี้ขึ้นมาร้อนใจนะครับจุดนี้
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
และมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากมันพูดถึงเรื่องของ ลักษณะนิสัยการตัดสินใจการทำอะไรของชีวิตนี้การคิดการวางแผนเนี่ย คือเส้นสมอง ดูยกห่างมากถือว่าห่างมีความเชื่อมั่นตนเอง นะครับและปลายเส้นเนี่ย มันก็เข้าอยู่ในตำแหน่งเข้าบนเนินอังคารสูงอีกนะครับเส้นสมองเนี่ย ต้นเส้นตัวนี้มีความคิดเป็นของตนเองนะครับไม่ชอบให้ใครมา ชักจูงชี้แนะบอกกล่าวซ้ำๆซากๆนะครับคนที่มีเส้นยกสูงเข้าเนินพฤหัสพฤหัสมันคือความทิฏฐิมันคือความคิดความอ่านเป็นของตัวเองใฝ่รู้ใฝ่เรียนในตัวของเจ้าของมือเองอยู่แล้วจึงไม่ชอบให้ใครมาย้ำมาสอนอะไรมากจนเกินไป ถึงบอกว่ามันมีความคิดมีความเชื่ออิสระตามแนวความชอบเห็นของตนเองเส้นอาทิตย์ที่สวยพูดถึงเกียรติยศชื่อเสียงการแต่งเนื้อแต่งตัวการชอบอะไรที่มันมีระเบียบ นะการใช้ชีวิตที่ดูดีอยากมีชีวิตที่ดี
ชีวิตดีดีมีเงินทองให้พอใช้จ่ายเพื่อนฝูงมากมายแต่ละคนก็ดีดีดี
แต่งตัวดีคนก็หน้าตาดี ระเบียบเรียบร้อยในการทำงานเพราะมาดูมือขวามือปฏิบัติเนี่ยมันก็เสียอยู่นะ เส้นมันคดๆอย่างงี้งอๆนี่ลงในช่องเนี่ยลงในช่องหมดเปลืองนี่ในลักษณะการทำงานตัวนี้มันก็จะ ไม่ได้ราบรื่น มีเรื่องหงุดหงิดให้หัวเสียอยู่มีสิ่งให้จ่ายหมดเปลืองเข้าไปอีกเป็นวาสนาร้อนใจนะครับเนี่ย ขึ้นจากจุดนี้ แล้วก็เส้นบิดเส้นเอียงมาอย่างนี้ เส้นอาทิตย์มีลักษณะเป็นโดมคว่ำลงนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีอีกตัวหนึ่ง หายเป็นลักษณะเป็นโดมขึ้นอย่างนี้นะครับไม่เสียหายคือตัวนี้นะเส้นอาทิตย์แต่จุดที่มีเรื่องราวเข้ามาเนี่ยก็คือจุดนี้ ลากลงในช่อง เป็นรายจ่ายเป็นการเงินเป็นสิ่งที่ต้องผ่อนนั่นแหละ ผ่อนบ้านผ่อนรถก็ว่าไปมือซ้ายมือขวาสิ่งที่มันย้ำเหมือนกันก็คือเส้นวาสนาที่ออกบนเนินเส้นพุทธนั่นแหละคือเส้นเกี่ยวกับการบริหารการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย จุดนี้สองเส้นบวกกันมันพูดถึงความรู้ ความรู้ความสามารถในการทำงานนะครับ จึงเป็นระดับหัวหน้าเป็นผู้ บริหารได้นั่นเองแต่ก็ไม่ใช่หัวหน้าใหญ่ที่สุดนะไม่ใช่หัวหน้าระดับใหญ่ที่สุดแต่มันก็ดีไงสิ่งที่กำลังบอกหมายถึงว่าการเป็นอยู่การมีชีวิตที่ดีของเขาเองถึงจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแต่ก็มีอะไรอยากกินอะไรมันก็มีเงินได้ซื้อซื้อเสื้อผ้าก็ได้ซื้อนะมีบ้านมีรถเครื่องอุปโภคบริโภคครบนี่คือตัวอย่างมือแรกนะครับ มีอยู่มีกินไม่อับไม่จน ไม่ใช่มือจนเครียดกินเหล้า มือนี้เลยว่าไม่จนแต่เครียดเครียดจากการทำงาน